รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องการทำงานของ Compare
สวัสดีครับคุณผู้ชม เปิดโลกสู่การเรียนรู้ด้านหุ่นยนต์ไปด้วยกันนะครับ นี่คือเมืองหุ่นยนต์หรือ Robot Land กับผมหนุ่ยพงศ์สุหิรันพฤกษ์ครับ ในนามของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ นี่ รายการนี้นำเสนอเรื่องความรู้หุ่นยนต์นี่เรานำเสนอเป็นซีรีส์เป็นตอนนะครับ ทั้งหมดนี้ 52 ตอนก็คือ 1 ปีแหละแต่เราจะเจอกันคาบเกี่ยว 2 ปีการศึกษาเลยทีเดียวนะครับ เรื่องราวแบบนี้นำเสนอผ่าน ทีวีทุกสัปดาห์ดูได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ผมแนะนำอย่างมากๆ อยากให้เข้าเว็บไซต์ etvthai.tv ก่อนที่จะมาชมมาเจอกันนะฮะ เราจะมีไฟล์ e-book ให้ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลด e-book ปั๊บรู้เลยว่าเนื้อหารายการในสัปดาห์ต่อไปหรือตอนต่อไปจะเป็นอะไร เราก็เรียนรู้มาก่อน แล้ววันที่เรามาเจอกันนะครับ ก็เป็นการสรุปเนื้อหาเหล่านั้นโดยการทำให้ดูนั่นเอง โอ้โห learning by doing เลยทีเดียว นี่เรื่องนี้สำคัญนะครับ จะเรียนรู้ให้ได้ผลก็ต้องลงมือทำในรายการจะมีเวิร์กช็อปนะครับทุกๆสัปดาห์จะเป็นห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์เลยล่ะทำให้ดูกันเลยทีเดียว ความรู้เรื่องหุ่นยนต์นี้ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ถ้าพูดถึงว่ามันใช้แขนงความรู้ไหนบ้างก็บอกใช้เรื่อง engineering ก็คือเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์ มีเรื่อง science คือวิทยาศาสตร์T technology นะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะแปลทำไมไม่รู้นะครับคำเดียวกัน แล้วก็ปิดท้ายเรื่อง M ก็คือ math นะฮะหรือว่าคณิตศาสตร์นั่นเอง รวมตัวย่อ 4 ตัวอ่านสั้นๆ ว่าองค์ความรู้แบบ STEM เอาละวันนี้เราจะมาเจอผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ คร่ำหวอดในวงการ STEM มาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียว ครูม้อครูช้างและครูต้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิทยาศาสตร์ engineer หรือวิศวกรรมนี่คือร่วมมือกันมานานแล้ว และทำให้มันเกิดนวัตกรรมให้เกิดขึ้นบนโลก
ในโรงเรียนตอนนี้หรือว่าในมหาวิทยาลัยเองก็พยายามจะเอาเทคโนโลยีนี้ฮะเอาวิธีการแบบนี้รัฐบาลก็สนับสนุนให้
ฮะ
พยายามให้เอาเข้ามาศึกษากันนะครับ
ถูกต้องเลยถามว่าทำไมรัฐบาลต้องสนับสนุนให้คนในชาติ
ครับ
มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์หรือเรื่องวิศวกรรมมากขึ้น เพราะว่ามันขับเคลื่อนประเทศไง
ใช่
ปกติเนี่ยโลกเนี่ยแน่นอนเรามีอินเทอร์เน็ตมันถึงกันง่ายขึ้น
ครับ
เราก็อาจจะเอาสิ่งที่ฝรั่งคิดได้ญี่ปุ่นวิจัยได้
อืม
จีนทำได้เอามาทำแต่ถามใจตัวเองเราจะซื้อเขาอย่างเดียวตลอดไปเหรอ
ครับ
เราก็ต้องคิดเองทำเองได้ในอนาคตนี่นะครับ
ได้
เราก็เข้าสู่กระบวนการการเป็นผู้สร้าง
ครับ
ตอนนี้เราอาจจะเป็นผู้บริโภคเต็มรูปแบบใช่ไหมเมืองนอกมีอะไรเราก็มีอย่างนั้นด้วย แต่เราคงไม่ซื้อเขาอย่างเดียว เราต้องเอาแรงบันดาลใจเหล่านั้นมาขับเคลื่อนทำให้เราทำเป็น ขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านเลยที่ทำให้เราทำเป็นในเรื่องนี้
ครับผม ฮะ
วันนี้เรียนรู้อะไรดีเรื่องหุ่นยนต์ฮะ
วันนี้เข้ามาในส่วนของหุ่นยนต์อีกรูปแบบหนึ่งคือเอาโปรแกรมมาเรียนรู้กันในเรื่องของการ compare หรือว่าการเปรียบเทียบฮะ
แล้วเราต่อยอดเป็นอะไรดีเวลาเรารู้องค์ความรู้พวกนี้แล้ว
ในแบบฝึกหัดหรือว่าในโจทย์ที่เราตั้งเนี่ยฮะก็เพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าใจในสถานแบบรูปแบบที่มันง่ายๆก่อน เช่นอาจจะมี Data 2 อันเก็บข้อมูลมาสีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
แล้วให้ไปทำอะไรต่ออย่างนี้เป็นต้นคือให้เขารู้สึกว่าเอ้ยการเปรียบเทียบ การใช้ฟังก์ชันเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปไต่เอง
ยกตัวอย่างไหมครับลองยกตัวอย่าง
ตัวอย่างดีกว่า
โอเค
ยกตัวอย่างเช่น
มาคุณช้างเล่าตัวอย่างหน่อยเป็นไงฮะ
กบเหมือนเดิมนะครับ
กบกระโดดฮะ
เราเคยทำมาแล้วใช่ครับ
ลองดูกบโอเค
นี่
ข้อมูลที่เราเก็บก็คือระยะทางที่มองเห็น
จ้าถูกต้อง
นะครับ
เพราะว่าเรามี
อัลตราโซ
อัลตราโซนิก
ใช่ครับ
เซนเซอร์เป็นเสียงเลยนะปุ๊บแล้วรู้เลยว่าไกลเท่าไหร่
เมื่อเรา บันทึกข้อมูลลงไปว่าให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ20เซนติเมตร
ครับ
ก็จะมีค่าที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ20แล้วก็มากกว่า20ขึ้นไป ก็จะมีข้อมูล2 ค่า
สองฝั่ง
ครับผม
แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน
โอเค ใช่
เยี่ยมเลย
ครับมากกว่าไม่ใช่อะไรน้อยกว่าไม่ใช่อะไร
แล้วเราก็ค่อยไปคิดอีกทีนะว่าเราจะให้เขาไปหุ่นยนต์มันจะมีความสามารถไหนนะโอ้โหนี่เพื่อให้เห็นภาพเป็นจริงเราไปดูห้องปฏิบัติการเวิร์กช็อปกันเราหน่อยนะว่าทำอย่างไรนะครับนักเรียนที่เขาเป็นหุ่นยนต์แล้วเขาจะทำโชว์พวกเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และนอกจากนี้นะครับครูยูกับน้องเบนก็ ครูเบนกับน้องยูสินะครับครูเบนน้องยูจะบอก trick and tip ของวงการหุ่นยนต์ว่ามีอะไรเพิ่มเติมถ้าพร้อมแล้วชมกันเลย
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรมเอาละครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของ Compare นะครับ Compare เนี่ยคือการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับแต่วันนี้เนี่ยพิเศษนะครับมีพี่แม็กซ์นะครับ ตัวแทนประเทศไทยเลยนะครับที่ไปแข่ง World Robot Olympic ประเภท soccer ใช่ไหมครับนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งระดับโลกเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่แม็กซ์แนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อแม็กนะครับชื่อจริงชื่อนายธนโชติติเทนสกุลครับตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนธัญบุรีครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่แม็กเนี่ยมาช่วยแนะนำน้องต้นกล้ากับน้องจักรนะครับ เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์นะครับอาจจะเป็นอัลตราโซนิกที่เราใช้ในวันนี้นะครับต้นกล้าใช่ไหม นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียนเรื่อง Compare นะครับ Compare เนี่ยจะเป็นการเทียบค่านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูจะให้น้องต้นกล้ากับน้องจักรเนี่ยนะครับทำหุ่นนะครับ เกี่ยวกับเดินตามเส้นนะครับ แล้วก็ใช้ Compare นะครับในการเทียบค่าของอัลตราโซนิกนั่นเองนะครับ เจ้าอัลตราโซนิกตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวนะครับที่สามารถส่งคลื่นเสียงออกไปนะครับ แล้วก็เมื่อกระทบกับวัตถุเนี่ยเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะรับรู้ได้เลยว่าระยะนะครับที่เขาอยู่ห่างจากกำแพงนะครับ หรือสิ่งกีดขวางเนี่ยกี่เซนติเมตรนะครับ แล้วเราจะนำมาเทียบกันนะครับว่ากำแพงนะครับ ฝั่งที่มีกำแพงกับฝั่งที่ไม่มีกำแพงเป็นยังไงนะครับ แล้วหุ่นเนี่ยต้องเดินนะครับเลี้ยวให้ถูกทางนั่นเองนะครับ โดยจะมี color sensor นะครับ สองตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวเดินตามเส้นนะครับผมcolor sensor ทำหน้าที่ในการเดินตามเส้นนะครับผม เรามีเส้นนะครับเส้นดำให้1เส้น แล้วก็น้องต้นกล้าน้องจักรเนี่ยต้องทำตัวเดินตามเส้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้อัลตราโซนิกในการตรวจจับกำแพงนะครับผม โดยจะวันนี้เนี่ยจะมีพี่แม็กซ์นะครับในการช่วยนะครับเขียนโปรแกรมนะครับและให้พี่แม็กซ์ให้คำปรึกษาน้องๆนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ให้น้องจักรกับน้องต้นกล้าเนี่ยต่อหุ่นเลยนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ 2 ตัว แล้วก็อัลตราโซนิกนะครับ1ตัว มี color sensor 2อัลตราโซนิก1นะครับเริ่มลงมือเลยครับ
ครับ
โจทย์ก็คือเดินตามเส้นนะครับ เพื่อสำรวจกำแพงนะครับ
เขาจะติดตรงนี้เลยนะ
ครับ ตอนนี้เสียบสายนะครับ น้องจักรกับน้องต้นกล้าเสียบเซ็นเซอร์พอร์ตอะไรบ้างเอ่ย
อัน
2 3 color 2 3เหรอ
อันนี้สอง อันนี้สองอันนี้สามอันนี้สี่
โอเคอัลตราโซนิก4มอเตอร์ล่ะครับ
มอเตอร์ครับอันนี้ B อันนี้
กับ
C
โอเคครับ
ครับ
คราวนี้เราก็มาเริ่มทำโปรแกรมกันนะครับ โปรแกรมต้องมีโปรแกรมเดินตามเส้นเหมือนเดิมเลยต้นกล้า นะครับ จะเป็น loop ก่อนถูกไหมครับ หลังจากนั้นเป็นสวิตช์นะครับ2ตัวด้วยกันนะครับ เพราะเราใช้ color sensor 2 ตัวในการเดินตามเส้นนะครับ มันจะอยู่ในโหมด reflect light นะครับต้องตั้งฟังก์ชันเป็น reflect light นะครับ ต้นกล้าใช้เซนเซอร์ 2 กับ 3 นะครับ โอเค reflect light นะครับ
ว่าจะเป็น
โอเคครับ compare reflect light นะครับ ตอนนี้น้องต้นกล้าได้โปรแกรมนะครับเดินเป็นสวิตช์แล้วนะครับ คือการทำงานร่วมกันของเซนเซอร์ตัวที่ 2 และ 3 นะครับ มอเตอร์ใช้เป็น move tank นะครับ ด้านบนด้านล่างสามารถใช้เป็น move steering ได้เลยเพราะว่ามันเดินหน้าอยู่แล้วถูกไหมครับ คราวนี้ ต้นกล้าต้องแก้ตัวเซนเซอร์นิดนึงครับเพราะว่าเพื่อนทางบ้านดูจะได้ไปกับเราพร้อมๆกันนะครับคือเซนเซอร์ตัวที่2จะเป็นตัวเช็คก่อนนะครับแล้วก็ตัวที่3เป็นตัวเช็คถัดมานะครับ โอเคครับแล้วก็คราวนี้ความเร็วนะครับต้องดูที่มอเตอร์ด้วยถูกไหมฝั่งไหน
ครับ
B ฝั่งไหน C เช็คกับหุ่นครับช่วยกันเช็คเลยนะครับน้องจักรกับน้องต้นกล้า
อันนี้ จำได้อันนี้ B อันนี้ B ครับอันนี้ B ส่วนด้านนี้ C
แล้วเซนเซอร์2 กับ
สี่
3 นะครับ
สองสาม
ลองคราวนี้
ถ้าสามเห็น สามเห็น
อันนี้สามอันนี้สองอันนี้สี่
เอา2กับ3ก่อนนะครับในการเดินตามเส้น
อ๋อมอเตอร์ซีเดินหน้า
นะครับตอนนี้เดี๋ยวต้นกล้าพูดไปด้วยนะครับเพื่ออธิบายเพื่อนทางบ้านนะครับว่าทำไมห้องนี้ถึงต้องตั้งเป็นลบนะครับ ให้ต้นกล้าอธิบายเพื่อนเพราะว่า
ส่วนอันนี้เมื่อเซนเซอร์ สองเจอก็ต้องเลี้ยวขวา
คือ2เจอสีดำ3เจอสีขาวใช่ไหมครับ
ครับ
รถก็ต้องเลี้ยวขวานะครับดังนั้นเนี่ย2เจอสีดำ3เจอสีขาวนะครับก็ต้องไปอยู่ช่องที่2ที่น้องต้นกล้ากำลังแก้นะครับ นะครับโอเคครับคราวนี้กูอยากให้ใช้ความเร็วสัก20พอเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นว่าหุ่นมันเดินยังไงนะครับ โอเคครับด้านบนด้วยครับที่เป็น50โอเคครับคราวนี้ความเร็วก็ได้แล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นต้องตั้งท้ายลูปให้เป็นอัลตราโซนิกเพราะว่าเราใช้อัลตราโซนิกในการเช็คกำแพงแล้วหยุดใช้กี่เซนติเมตรดีครับ
ครับ อื
ระยะ
10
หุ่นควรจะหยุดก่อนชนกำแพงสักกี่เซน
10 มั้ง
10 เซนใช่ไหมครับต้นกล้าใช้น้อยกว่า10เซนติเมตรหุ่นจะหยุดใช่ไหมครับคราวนี้ใส่มอเตอร์เป็น off ไว้ท้ายลูปด้วยครับ ไว้ด้านหลังลูปเลยนะครับใส่เป็น off นะครับ
เอ้ย
โอเคครับคราวนี้หุ่นเดินตามเส้นไปพอชนเจอกำแพงปุ๊บหุ่นจะหยุดก่อนที่จะชนในระยะ10เซนถูกไหมครับคราวนี้มอเตอร์ต้องหันซ้ายและขวา90ดีกรีครับ
ครับ
จะวัดดีกรียังไงครับ ให้รถเลี้ยว90องศาทำมุม90องศา หันซ้ายก่อนเลยนะครับต้นกล้าหันซ้ายเลย มอเตอร์ move tank ครับ ใช้เป็นดีกรีนะครับหรือเราอาจจะทำเป็น
ดีกรี
pattern ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปวัดที่สนามแล้วแจ้งเพื่อนๆตอนทดลองก็ได้นะครับเหมือนครั้งที่เหมือนที่เราจะวัดค่าแสงเราแจ้งเพื่อนๆตอนทดลองนะครับตรงนี้เนี่ยค่าแสงเราเว้นไว้เป็น50ถูกไหมแล้วดีกรีตอนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยที่เป็น90องศาเนี่ยเราอาจจะแจ้งเพื่อนๆตอนทดลองนะครับ
ครับ
โอเคอันนี้เตรียมทำเป็น90ให้เพื่อนๆรู้ไว้ก่อนว่าต้องเลี้ยว90ใช่ไหมครับแล้วก็ทีนี้ครับใส่ตัวสีแดงครับบันทึกค่าครับนั่ง โอเคนะครับบันทึกค่านะครับให้ อัลตราโซนิกนะครับต้นกล้าส่งค่าจากอัลตราโซนิกครับโทษทีอันนี้ โอเคนะครับ เป็น measure centimeter ถูกแล้วครับ ส่งค่าไปที่ numeric ตัวแรกนะครับ บันทึกเคสนะครับ เป็น numeric ตัวที่ 1
ชื่อเคสว่า กดหนึ่งก็ได้นะ
โอเคนะครับ คราวนี้ต้องหันขวาครับ
ชื่อประเทศ
ซ้ายเสร็จต้นกล้าต้องหันขวาต่อนะครับ เช็คฝั่งซ้ายแล้วต้องเช็คฝั่งขวานะครับ โอเคนะครับ ได้ไหมคราวนี้ดีกรีเท่าไหร่เอ่ย
90เหมือนเดิม
180
ฮะ
อ๋อใช่ 180
90 อ๋อโอเค 90 90 ถูกแล้ว
เอา180
180
ครับต้อง180ใช่ใช่เพราะต้องเลี้ยวกลับมาเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับ
อ่า ใช่ ครับ
คราวนี้ต้องใช้ ultrasonic check อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยน numeric เป็นเคสที่ 2 นะครับโอเคครับ ใช้วิธี copy มาเลยนะครับ แล้วก็ add case add variable name ขึ้นมาใหม่นะครับ
US 2
US 2 ใช่ไหม
เป็นประเทศหนึ่ง
เป็นประเทศหนึ่งเลยใช่ไหมUS 2 นะครับ คือ ultrasonic 2 นั่นเองนะครับ เมื่อได้ค่าของ 1 และ 2 แล้วทำยังไงครับ คราวนี้ต้องนำเอา
เก็บเทียบ
US 1 และ
ใช่
US 2 มาเปรียบเทียบใน Compare ครับต้นกล้าต้องลาก US 1 US 2 มาด้วยนะครับ ตัว read ใช่ไหมเพื่อเป็นตัว read ของ US 1 กับ 2 นะครับ read numeric ใช่ไหม US 1 read numeric US 2 โอเค โอ้คล่องมากเลย
เร็ว
คราวนี้ไป
ล้วน
US 2 ไปช่อง B US 1 ไปช่อง A นะครับ
ตัว A
โอเค คราวนี้เราเปรียบเทียบแล้ว ถ้า 1 มากกว่า 2 ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
หนึ่งมากกว่าสองให้
โอสอง เลี้ยว
1 มากกว่า 2 ต้องเลี้ยวซ้าย เพราะว่า 1 มากกว่าถูกไหม
ครับ
คราวนี้1มากกว่า 2 ให้เลี้ยวซ้าย คราวนี้ถ้า 1 น้อยกว่า 2 ต้องเลี้ยวขวา ก็คือต้นกล้าต้องทำเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าครับcompare ในเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ก็คือถ้า A น้อยกว่า B นะครับ ก็คือ 1 น้อยกว่า 2 นะครับ1น้อยกว่า 2 เราต้องให้มันเลี้ยวขวา
ขวา
ขวา
คราวนี้นำสวิตช์ครับ สีส้ม
สวิตสีส้มสวิตเซอร์แลนด์
ครับ แล้วก็สวิตช์เป็น logic นะครับ
เหมือนนก
1น้อยกว่า 2 ให้เลี้ยวขวา แสดงว่าโปรแกรมด้านบนต้องเลี้ยวขวาถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
เลี้ยวขวา โอเค โปรแกรมด้านล่างเลี้ยวซ้าย โอเคครับ คราวนี้เราลืมอีกตัวหนึ่งครับ ตอนที่มันหันไปทางขวาเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวทีนึงเนี่ย มันต้องหันกลับมาทางซ้ายอีกหนึ่งทีด้วยนะครับ เอาโปรแกรมตัวนี้มาต่อตัวนี้นะครับถูกต้องครับโทษทีครับ ต้องไว้หลังไว้หลัง US 2 ตัวนี้ โอเคครับ ก็คือครั้งแรกเนี่ยหุ่นจะหันซ้ายก่อนนะครับ 90 องศา หลังจากนั้นเนี่ยหุ่นจะหัน 180 องศามาฝั่งขวาใช่ไหมครับ พอได้ข้อมูลฝั่งขวาเสร็จหุ่นจะกลับไปตั้งตรงเหมือนเดิม ก็คือหันไปที่กำแพงด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หุ่นก็จะประมวลว่ากำแพงเนี่ยฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามันใกล้กว่ากัน ถ้าฝั่งซ้ายใกล้แสดงว่ามีกำแพงอยู่ ถ้าฝั่งขวาไกลแสดงว่าไม่มีกำแพงอยู่ มันก็จะเลี้ยวไปฝั่งที่ไม่มีกำแพงอยู่นั่นเองนะครับ โอเคครับ โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพวกเราดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมลงเครื่องเลยใส่ดาวน์โหลดครับ โอเคแสดงว่าเราต้องไปแจ้งดีกรี90 องศากับ 180 องศา แล้วก็ค่าแสงกับเพื่อนๆที่สนามทดลองนะครับ โอเคครับไปทดลองที่สนามครับ
โอเค ไปกัน
เอาละครับหลังจากที่เราแก้ไขโปรแกรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็สรุปผลคือค่าแสงเนี่ยน้องจักรกับน้องก้าตั้งที่ 24 นะครับก็คือค่าแสงนะครับรวมกันแล้วได้ 48 ระหว่าง 44 กับ 4 นั่นเองนะครับเลยใช้ค่ากลาง 24 นะครับแล้วก็มอเตอร์เลี้ยวซ้ายนะครับ 90 องศากับเลี้ยวขวา 90 องศาเนี่ยคือ 250 ดีกรีนะครับส่วนกลับลำนะครับไอ้ตรงที่เป็น 180 ดีกรีเนี่ยนะครับเราใช้ 500 ดีกรีของมอเตอร์นะครับผมก็คือเดี๋ยวจะให้พี่แม็กเนี่ยนะครับทำการสุ่มให้น้องๆนะครับว่าน้องๆเนี่ยจะต้องทำโปรแกรมนะครับให้หุ่นเนี่ยเลี้ยวไปทางซ้ายและทางขวาโดยที่ไม่ได้เลี้ยวไปทางฝั่งที่มีกำแพงนะครับถ้าหุ่นเลี้ยวไปฝั่งที่มีกำแพงแสดงว่าหุ่นภารกิจไม่สำเร็จนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องให้พี่แม็กนะครับวางเลยครับกล่อง
ครับผม
ตอนที่
พี่แม็กจะมาในลักษณะไหนนะครับนะครับต้นกล้าเลือกจากเส้นตรงยาวก่อนนะครับ
ใจ วาง
โอเคนะครับน้องจักดูได้ไหม
งาน
เจอกำแพงแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายเช็คนะครับเลี้ยวขวาเช็ค คราวนี้ต้องไปทางซ้ายถูกไหมครับ นะครับเส้นแรกสำเร็จนะครับคราวนี้เส้นที่2นะครับมันจะต้องเลี้ยวขวาเพราะว่ากล่องอยู่ฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับ คราวนี้ดูนะครับการทำงาน เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเป็นไงครับเลี้ยวขวาไหม
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงออกมานะครับโอเคนะครับ
แล้วก็ชนกำแพง
นะครับ
กำลังดีเลยครับ
สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับที่เราเรียนรู้เรื่อง Compare เนี่ยนะครับ Compare เนี่ยมีประโยชน์นะครับในการเปรียบเทียบนะครับข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างวันนี้ก็ได้นะครับหรือการจะเป็นนับเลขแล้วนำเลขมาเปรียบเทียบกันเพื่อให้หุ่นเนี่ยทำภารกิจก็ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จบลงด้วยดีแต่อยากให้พี่แม็กเนี่ยฝากนะครับข้อคิดดีๆกับน้องๆหน่อยครับในการทำหุ่นหรือว่าการเริ่มเรียนหุ่นยนต์นะครับ นะครับให้พี่แม็กฝากถึงน้องๆหน่อยครับ
ครับคือการเริ่มเรียนหุ่นยนต์เนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนครับคือถ้าเกิดว่าเรามีใจที่อยากจะทำมันนะครับทุกอย่างมันจะออกมาดีครับ
นะครับก็เป็นแง่คิดที่ดีนะครับผมก็คือมันต้องเขาเรียกว่ามีความพยายามนะครับรับความตั้งใจก่อนเพราะว่า
ใช่ครับผม
ทุกคนเนี่ยนะครับคิดว่าหุ่นยนต์มันเป็นเรื่องที่ยากถูกไหมจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นยนต์มันไม่เป็นเรื่องที่ยากเลยนะครับมันต้องอาศัย เขาเรียกอะไรการเรียนรู้นะครับ
การเรียนรู้
นะครับแล้วก็การฝึกฝนนะครับอย่างพี่แม็กเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับได้เป็นถึงอันดับรองแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับและเป็นตัวแทนไปแข่งที่อินเดียอีกต่างหากนะครับยังไงการทดลองวันนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Trick and Tips.
Tip and Tips
Trick and Tips ค่ะวันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันครับน้องยู
กลไกการยกตอนที่3ครับ
กลไกการยกตอนที่3นะครับวันนี้เราใช้เป็นตัว
ใช่ครับ ใช้เป็นตัว
อะไร M motor
แม่มอเตอร์
แล้วก็จะมีเป็นตัวยางนะคะเชื่อมต่อ ตัวยางเชื่อมต่อเข้ากับ
ใช่ครับ
ตัวล้อแบบแบนเป็นแกนล้อแบบแบนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเป็นการทดเฟืองโดยใช้เป็นเฟืองตัวหนอนตัวนี้ด้วย
ใช่ครับเป็นเพลาครับ
ทีนี้เรามาดูลักษณะการทำงานของมันนะครับ
ตรงนี้อะครับต้องถ้าเอานี้ลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันจะไม่ได้ครับ
มันจะติด มันจะติดเพราะมันจะไม่หมุนใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช่ครับสีเหลืองต้องติดกับอันนี้นะครับ
ใช่ใช้เป็นตัวเพลาเชื่อมต่อกับตัวเฟืองตัวนี้นะคะ
แต่
ทีนี้เรามาดูการทำงานของมันกันดีกว่าตัวนี้อาจจะต้องใช้เป็น power แรงหน่อยนะคะใช้เป็น100 เลยน้องยูกดดูให้หน่อยซิว่าเป็นแบบไหน
100 ครับ มันติดแล้วครับ
มันติดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปไหนลองปรับเป็นขึ้นอันนี้เป็นตัวลงอันนี้ก็จะเป็นขึ้น
ใช่ครับ ถ้าอยากให้มันใช้ได้ตลอดนะครับต้องกดทั้งคู่ครับ
อาจจะกดขึ้นลงขึ้นลงสลับกันไปนะคะทีนี้เรามาลองยกของกันดูไหม
ใช่ครับ
น้องยู
ตรงนี้ครับ มีโดนัทที่กำลัง มันจะมีเมล็ดมะพร้าวกับเมล็ด
มีท็อปปิ้งเสริมในโดนัทด้วยใช่ไหมครับโดนัท
สตรอเบอรี่ ใช่ครับเมล็ดสตรอเบอรี่ที่เล็กมากครับ
พระเอกของเราทีนี้ถ้าวางอย่างนี้มันอาจจะไม่อยู่เราอาจจะต้องมีตัวเสริมให้มันหน่อย
ใช่ครับ ต้องมีอันนี้ครับ
ติดเสริมเข้าไปสองข้างเอาเป็นด้านนี้เข้าทีนี้เราลอง
ได้แล้วโอเค
เรามาดูการทำงานของมันกัน โอ้ยโดนัทหมุนตามด้วยเพราะว่าเราเอา ตัวโดนัทไปเชื่อมติดกับตัวเพลามันนะคะ ทีนี้ให้สังเกตการทำงานจากตัวเฟืองเอาเนาะว่ามัน
มันจะหล่นนะครับถ้ามันเร็วถ้ามันเร็วอุ๊ย
ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ เราจะเห็นได้ชัดกว่า
มันจะพัง
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการยกนะคะว่า
โอเคต้องลง
จะใช้เป็นตัว M motor ก็ได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวหุ่นในรูปแบบต่างๆได้นะคะตามที่ต้องการเลยสำหรับวันนี้นะคะเราลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ใช่ครับ บาย
นั่นแหละครับคุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าการเขาเรียกว่าการ compare หรือการเปรียบเทียบใน
เปรียบเทียบครับ
ครับ
ข้อมูลเนี่ยนะว่าจะเท่ากับหรือไม่เท่ากับนี่มันช่วยทำให้หุ่นยนต์เนี่ยแสดงออกในรูปลักษณ์แบบนี้การเคลื่อนไหวแบบนี้
ครับ
อืม
ในอนาคตเราจะเอาไปต่อยอดเป็นหุ่นยนต์ประเภทไหนได้อีกหุ่นยนต์พวกแข่งขันเนี่ยเกี่ยวไหมความสามารถเรื่องการ compare เนี่ย
โอ้ใช้มากเลย
โอ้ได้ใช้แน่นอน
ใช้เยอะเลยเหรอฮะ
ได้ใช้เยอะเลยฮะเพราะว่าเงื่อนไขในการที่
ได้ใช้ครับผม
การสนามแข่งขันเนี่ยก็อาจจะมีการตั้งโจทย์ที่ซับซ้อนเข้าไป
อืม อืม
หมายความว่าอาจจะมีสีให้เราเปรียบเทียบเยอะหรือว่าเก็บสี
อืม
เข้าไปเช็คสี1 2 3 4 แล้วไปทำอะไรต่ออย่างนี้เป็นต้นนะฮะตั้งเป็นเงื่อนไข เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันนี้จะทำให้เราหนึ่งก็คือตัวโปรแกรมนี้มันก็จะย่อลง นะครับไม่ต้องไปเขียนเดินตาม route หรือว่าเดินตาม step ให้ครบทั้ง loop อะไรเงี้ยคือตัดย่อมันตัวโปรแกรมให้สั้นลงทำให้เรา หุ่นเนี่ยมีความเข้าใจได้มากขึ้น
นี่องค์ความรู้แบบนี้นะครับอย่าข้ามนะฮะบางคนแบบเฮ้ยผมไม่อยากจะรู้เนี่ยเบื้องต้นหรอกผมไม่เรียนตอนที่มันเป็นหุ่นแบบประกอบสำเร็จแล้วอย่าข้ามเรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอนมันจะเพิ่มพูนความเข้าใจของเรามากขึ้นถ้าชมรายการแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปเติมไปดูซ่อมตอนไหน etvthai.tv นะมีรายการในทุกๆตอนให้ดูนะครับเหมือนกับแฟนเพจของรายการเรา facebook.com/etvkids เราจะมีถามคำถามนะครับมีโพสต์เรื่องราวต่างๆมากมายคำถามวันนี้เดี๋ยวจะชิงรางวัลเดี๋ยวจะบอกว่าได้อะไรอยากให้ครูถามก่อนดีกว่าว่าจะถามอะไรเด็กๆวันนี้ครับ
เชิญเลยครับ
การเปรียบเทียบค่าของตัวแปรครับเราต้องใช้ค่าของตัวแปรเนี่ยกี่ค่า
กี่ค่า
ครับ
โอ้
ต้องดู
เสียเลือดเนื้อเยอะเลยนะครับถ้าจะถามถึงการฆ่า ไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่ใช่
ค่าของตัวแปร
เปรียบเทียบค่าตัวแปรใช่ครับ
อ่ะยังไงดีมี choice หน่อยสิดีไหมฮะ
ใช่ครับ
ของผมข้อ A ครับ choice ก็คือมีแค่1ค่า
ผมข้อ B ครับมี2ค่าครับผม
ส่วนข้อ 4 มีหลายค่าโอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพิมพ์ตอบมาใต้โพสต์ของเราใน Facebook Fanpage นะครับใครที่มาเป็นคอมเมนต์แรกนี่เอาสิ่งนี้ไปนี่เลยนะครับเสื้อ Robot Child นะครับหน้าตาแบบนี้คนที่2เอานี่ไป Lego Education จัดไปคนที่3นี่ Cobot หุ่นยนต์เพื่อนรักนี่นะครับแจกให้แบบนี้ก็มาจากนานมีบุ๊กนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ติดของรางวัลให้พวกเราเนี่ยมาแจกกันติดไม้ติดมือนะครับกลับไปชมกันด้วยนะครับเอาละรายการนี้ออกอากาศทุกสัปดาห์ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ถ้าจะติดต่อรายการเรา etvkids@gmail.com อีเมลมาได้และศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ด้วยครับวันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับพร้อมทีมงานทุกท่านเลยขอขอบคุณสำหรับการติดตามคุณผู้ชมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หุ่นยนต์เดินตามเส้นนะครับเรามาดูกันว่าน้องต้นกล้าเนี่ยจะสามารถทำหุ่นยนต์เดินตามเส้นได้หรือเปล่าและสามารถเลี้ยวตรงทางแยกได้หรือเปล่านะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับมีพี่พีนะครับและพี่บัวลอยนะครับตัวแทนประเทศไทยนะครับที่ไปแข่ง WRO ที่ประเทศอินเดียเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับพบกับผมครูบา
ผมต้นกล้า
ผมพี่บี
ผมพี่บัวลอยนะครับ
ในรายการเมืองหุ่นยนต์แล้วพบกันครับ
ติดตามด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมืองหุ่นยนต์